สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้อง สวัสดีสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องเนาะ เมื่อวันนี้เราอยู่โรงแรม อีกหนึ่งวันนะคะ เพราะว่า เรามาพักผ่อน <laughs> มาพักผ่อน วันนี้เฮาก็ตื่นเช้าขึ้น นอนบ่หลับเมิดคืนเนาะค่ะเมื่อคืนเนี่ย ก็ตื่นเช้าขึ้นได้ออกกำลังกายในห้องจักยี่สิบนาทีแล้วเนาะค่ะ แต่จริงก็มีจิมอยู่โรงแรมอยู่แต่ว่า ขี้คร้านไป <laughs> บ่อยากไปพ้อคนหลายให้พ่อใหญ่นิกไปแล้วก็บ่ทันไปแล้วว่า ฉันบ่ทันกินข้าวเช้าอยู่ฉันบ่ไปออกกำลังกายเด็ดขาดว่าซั่นพี่น้อง เออ อยู่โรงแรมไหนก็บ่ถูกใจพ่อใหญ่นิกค่ะพี่น้อง <laughs> สำหรับนางคือความสะอาดบ่พอเนาะ อันนี้ก็ยังโรงแรมมันราคาแพงล่ะนั่นก็ คือบ้านเฮานะ <laughs> คันจะให้ เอาโรงแรมแบบดีอีหลีต้องห้าหกพันขึ้นไปนี่เนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็ว่ามีอยู่โรงแรมโรงแรมหนึ่งที่แบบว่า ห้าร้อยถึงหกร้อยนี่แหละ แต่ว่าบ่ได้รวมอาหารเช้าอาหารเช้าเราต้องจ่ายต่างหาก อ่า สะอาดค่ะ แต่ว่ารอบนี้เราบ่ได้ไปกันเราลองมาเปลี่ยนโรงแรมนี่เพราะว่า อ่า เห็น อ่า มันน่าอยู่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ แล้วก็ แต่ว่า อ่า อิหยังเกาะ โรงอา ร้านอาหาร ร้านอาหารดีอิหยังหมดซุอย่างเนาะค่ะ โรงแรมก็โอเคอยู่ค่ะ แต่ว่าสำหรับพ่อใหญ่นิดคือนางบ่ทันสะอาดพอ <laughs> มื้อนี้เราก็มื้อนี้ก็เดี๋ยวก็จะออกไปกินข้าวเช้ากัน อัน โรงแรมเราจองมารวมกับค่าอาหารเนาะค่ะพี่น้อง กินข้าวเช้าแล้วก็จะออกไป มื้อนี้จะไปอาบแดด จะไปเล่นอยู่แถว swimming pool เนาะค่ะสระน้ำเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่นิกลงทดสอบกันว่าสระน้ำสะอาดผ่านบ่ คันบ่สะอาดอันก็บ่ลงอันก็สินอน นอนอ่าอาบแดดซื่อๆเนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเรากลับไปอิตาลีก็ยังหนาวอยู่เราก็ต้องอาบแดดก่อนอ่า เอาแดดก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันค่ะ I take the car down already. ไปกินข้าวเช้ากัน กินข้าวเช้ากันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ swimming pool น้อยๆ เดินตามกฎพ่อใหญ่นิก I think I have people. โรงแรมใหญ่มาก Oh, over there where they have that building เรือนไทย The Core there. Oh, <laughs> nice. เนี่ย เราไม่ได้ไปทานอาหารที่ในห้องอาหารกันนะคะ จะมาทานที่เรือนไทยอาหารเช้า It's very beautiful. Now we know already where we can go for breakfast. <laughs> This is beautiful. You see, we not walk everywhere. We don't know yet. Ah, very nice. เข้าไปข้างในคงจะไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าคนเยอะ เนี่ยเราจะไปทานอาหารเช้าตรงนี้กัน ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ คนเยอะมาก เราก็เลยไม่ถ่ายวิดีโอ สามีก็ก็สามีนางจะไป reception ไปถามเรื่องอินเทอร์เน็ต คนเยอะเพราะว่าโรงแรมใหญ่มีตั้งหลายตึกน่าจะสี่ตึก หรือว่ากี่ตึกก็ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้ทางลัดไปสระว่ายน้ำ ว่าจะถ่ายวิดีโอในอาหารเช้าไม่ได้ถ่าย อ๋อ they have five building or six building, maybe more on another side.
They have ten.
Huh?
They have ten or fifteen
ten or fifteen building.
building.
โอ้สิมาประมาณสิบตึก จึงพอคนหลาย นักท่องเที่ยวก็หลายค่ะพี่น้อง
Should have make the half.
อ่ะเวลาไปกินข้าวเช้าคนก็หลาย เมืองค่ะพี่น้องสวยงาม อ๋อ darling, we have many place to take sun. Don't need to go to swimming pool. Here also nice.
Yeah.
นะโรงแรมใหญ่มาก ไปไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาตากอาบแดดกัน เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มาเล่นน้ำกัน ไม่ได้เล่นน้ำมาอาบอาบแดด น่าจะให้พ่อใหญ่นิกลงคนเดียวเล่นน้ำ วันพักผ่อนของฉัน สามีบอกว่ายังไม่อยากออกแดด เดี๋ยวจักหน่อยแดดก็มาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ <laughs> นางเหนื่อย นางเหนื่อย ดำดีสีไม่ตก ดำสกปรกคบไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยแดดก็มาฮอดค่ะพี่น้อง ตอนนี้ห่มก่อนแป๊บหนึ่ง สามีนางบ่ค่อยอยากถูกแดด ตอนนี้